เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง กลุ่มนักท่องเที่ยวสี่คนได้เดินทางมาทะเลในที่ห่างไกลจากผู้คน เพื่อหลบหนีชีวิตในเมืองอันวุ่นวาย พวกเขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหาดสาบสูญที่ว่าผู้ที่เข้ามาในพื้นที่นี้จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย หลายคนไม่เคยกลับมา และแม้แต่คนที่รอดชีวิตก็ไม่กล้าเล่าถึงสิ่งที่เขาเห็นในคืนนั้น การเดินทางสู่หาดลึกลับ พวกเขาเริ่มต้นขึ้นด้วยความตื่นเต้น แสงแดดอันร้อนระอุ และเสียงคลื่นที่กระทบฝั่ง แต่เมื่อพวกเขามาถึงหาดสาบสูญ ทุกอย่างดูเงียบสงัดเกินไป น้ำทะเลนิ่งเกินไป แม้แต่เสียงนกก็ไม่มี เพื่อนๆต่างเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็เลือกที่จะเมิน และตั้งแคมป์กันบนชายหาดแห่งนั้น ตกดึกขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนอยู่ในเต็นท์ เสียงเพลงเก่าๆเบาๆจากทะเลดังขึ้น เหมือนมีใครบางคนกำลังร้องอยู่ พวกเขาตื่นมาและเดินออกไปดูด้วยความสงสัย แต่ทะเลกลับนิ่งเงียบ ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย เพียงแค่แสงจันทร์ที่สะท้อนบนผืนน้ำเท่านั้น คืนที่สองกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เงาประหลาดปรากฏขึ้นที่ชายหาดคล้ายกับคน แต่เมื่อเข้าไปใกล้มันกลับเป็นเพียงเงา แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือมันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาพวกเขาโดยไม่ออกเสียง พวกเขารีบวิ่งกลับเข้ามาในเต็นท์แต่เสียงของคลื่นทะเลเริ่มดังราวกับกำลังถล่มเข้ามาใกล้ เช้าวันสุดท้าย เพื่อนๆเหลือกันเพียงสามคน หนึ่งคนได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงมัน ทั้งสามคนรีบเก็บของและพยายามจะหนีออกจากหาดนั้น แต่ทุกทางที่พวกเขาเดินไป เหมือนพวกเขากำลังกลับมาจุดเดิม มีบางสิ่งในทะเลนั้นกำลังติดตามพวกเขาอยู่ ในที่สุดเมื่อพวกเขามาถึงเรือเพื่อออกจากหาด พวกเขาพบว่ามีสี่คนนั่งอยู่ในเรือ ทั้งๆ ทที่พวกเขามีเพียงสามคน คนที่หายไปกลับมา แต่ไม่ใช่ในรูปลักษณ์เดิม รอยยิ้มของเขาบ่งบอกถึงบางสิ่งที่ไม่มีชีวิตอีกต่อไป และเสียงของทะเลก็ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของพวกเขา แม้จะรอดชีวิตกลับมา แต่พวกเขาก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังถึงสิ่งที่เห็นในคืนนั้น